วันนี้วันที่12พฤษภาคมพูมุทธศักรา2568เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้าในวิสวุวัรโฟคาขอถวายเสียงสวดสาธยายประสูตรพระประรัติและมนต์ต่างๆหวายเป็นทูตบูชาธรรม,มบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้นหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิตรวจจ่อในขณะพระชันชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอญ บทที่หนึ่งบทกาบพระระตัตนตรัยอรหัง an, สัมมาสัมพุทโธพหุพุทธังพหวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพหุตาธโมธมังนัมสาสมิสุปฏิปันโนพหุวะโตสาวกะสังโคสังฆังนัมามิบทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปิณิพุโตกุเนุนหิธะมาโนธานิปารมีหิจัทิสติยาวชีวังอาหังพุทธังธมังสังฆังสระนังคโตปูเชมิรัตนาตยังธมังจารามิโสธินา วันที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตาขจันตุเทวตาสัทธมังบุนีราชาสาสุนันตุสักขะโมกขังสเกกาเมจรูเปคิริสิขาลัตเตจันตะลิเควิมาเนเทีตีเพลถีจาักกาเมตรุวนาคาหเนเคหวัตถุมหิเกเตปุมมาเจานตุเทวาชาลาธาลาวิสเมยักขะขันทพนาคาติทันตาสัตดิเกยังบุนีวราชันังสาธโวเมสุนันตุธรรมสวรรค์การโรยังปัทันตาธรรมสวรรค์การโรยังปัทันตาธรรมสวรรค์กาโรยังปัทันตา บทที่4บ Day, ทสวดปุพพระพาคะนามการนโมตัสสะภะคะวะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตนะฮะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่5บ mi, ทสวดไตสรานาคมิปาระพุทธังสรานังขฉามิธัมมังสรานังขฉามิสังฆังสรานังขฉามิทุติยัมปิพุทธังสรานังขฉามิทุติยัมปิธัมมังสรานังขฉามิทุติยัมปิสังฆังสรานังขฉามิตาติยัมปิพุทธังสรานังขฉามิตาติยัมปิธัมมังสสสรรณณััััังงงงคคฉฉาามมมิิิิตตยปฆ บทที่หบทสวดสัจจเกดิยาคาถานัติเมศรานังอัญงพุทโเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมขอตุสัพพทานนัติเมศรานังอัญงธรมโมเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมขอตุสัพพทานนัติเมศรานังอัญงสังโฆเมสรานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมขอตุสัพพทานบทที่7บทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนะภูตตสดีราจิตตังธรรมังนัเมรัตนะภูตตาิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนะภูตตสุสีรจิตติ เอตังนเมติรัตะนังระัตะตันตยะวะหังสัมมาสัมโมสริตะวะัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะ,ะวัสปปวัตตังอสุมิตยัมิปิตถิวะยะหาติทันเทเอกลงวินาตทิตะเรสะมะสัมภะวะเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุตทัศถังวิญโยหิปันธิ ตชะเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะฐานจุป,ปะกะฐานจุป,ปะลพะนิยังเกสันจิสุสุทุวิธิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุวิตสุตตัมปิสมุป,ปะสะตังมณสิสุทธะภาษาทฐานางังปุญญาติกานะมัสะมุตตมุปุณณภูมัง ทขนะุขาปมุจจะณะมุขะสารนังขตานังปูชาระเหสุป,ปรมังอภิปูชะเนยังนิพานะสัจฉิกิริยายุปะนิสัยถังสัมมากิเลสะมมลโสโธทนะสิทธิยาจะสาธูหิอัตถะกุสะเลหุปะเสวนียังปายเนหิจาปิสารนังขมะนนยเมวะตสมาหิตังติรตานังสารนังคตัมหะ รัตินทิวังคณะเนสุนมัสสามนาปูเชมาจปาปิสสตังสุปะสันนาจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะบุญเยนตัฏฐสุกะเตนะสุขีภาเวมุเตเชนะตัาาสสะจะสทาปิสุวัติโหตุเยสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปะปะมาณปูโตโลกุตระพิสมาโยเนียโตสุโพชังตัสสปนิสยะ จยายะอยัมปิโหตุวัตถุต,ตยเยปริจิตโตสุปสาธากาโรปทที่8นมการสิทธิคาถาโยจักกุมาโมโมหะมลา,าประกัศโถสามังวัคุโถสุขโตยมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจัยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศีรษานามามิโลกัสสนถัญจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธีหงตุสภันตรายาจะวินาสะเมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสวิสุติมักคังนินยานิโกธรรมธาระสะทารีสาตาวหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังศีรษานามามิโมหะปะทาลังอุปสันตะทาหัง ตันเตชสาเตชะยาสิทิโหงตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวากขาตะธรรมมังวิธิตังกรโรติสังคังวรันตังศีรสา,านาม,ามิพุทธานุพุทธังสมะสีรัทิพถิง ันเตชัสเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจาวินาศาเมนตุปุถิก้าบทสวดนมะบทสวดนโม,มการะอัตกะคาถา,านโม,มอรหะโตสัมมาสัามพุทธสสะมะเหสิโนนโม,มอุตตมธรรมมัสสะสวะขาตาเสวะเตนิทะนโม,มมหาสังคสาปิวิสุทธสีรทติฐิโนนโมโอมาตายารัตถสระรัตนตยสสะสาธุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวั วัตถุตยสป,ปินมโมกาลปะภาเวนะวิขัชนตุปัฏทาวานมโมการานุภาเวนะสุวัติหงตุสัพทานมโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิหงมิเตชาวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัย,ยังพระขาวาสกเกสุตรวิหารติกกปิและวัตถุสมิงมหาวานันมหาัตาภิกขุสังเคนสัสติง ปัญจมัมตมัตเหหิพิกุสัตเตหิสเพเวหวะอาราหาันเตหิทัสสหิจโลกะธาตุหิเทวตาเยปุย,ยนะสนิปต,นติตาุหติพระควันตังทัสนายะพิกุสังคัญจะอา,โาัโขจตุนนงสุทาวาสก,กายการน,นางเทวานังเอตธาหสิอะยังโขพระวาสกเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนัสสติงปัญจมัตเหหิพิกุสัตเตหิสเพเหว,วะอาราหันเตหิ ทัสะสหิเจโลกละธาตุหิเทวตาเยภูยเยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะยาน,นุนะมิยมปิเยนะพระขวาเตนุป,ปัสสังกะเมยามะอุป,ปัสสังกะมิตวะพระขวัโตสันติเกปเจกะขาถาภาเสยยาปฏิอัคขโหตาเทวตาเสยยะถาปีนามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระคาวตัวภูรตปะตุระหังสุอนาคโหตาเทวตาพระคะวตังอวิวาเทตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโเอกาเทวตาพระคะวตโตสันิเกมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปนัสวิงเทวกายะ สมาคตาอาคขาตามะหะอิมังธรรมะสมัมย,ยังทักิตายเยวะปราชิตาสังคันติอรคโคปราเทวตาพระขาวตโตสัติเกอิมังคาถังอาคาสิตัตระพิคโวสมาถังสุจิตตังอตุนุอุชกะมะกัางสุสาราทีวเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติอรคโคปราเทวตาพระขาวตโตสัติเกอิมังคาถังอาภาสิเสตวาขีรังเฉตวาปริคัง อินทะขี่ังโอหจจาจามะเมชาเตจันติสุธาวิมาราจขุมตาสุทันตาสุาาสุานาคาติอาราโขปราเทวตาพระขวโตสันติเกมังค่าถังอาาสีเยเกยจิพุทธังเสานังคตาเสนเตขมิสันตีปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหงทังเทวกายังปริปูเรสันติติอาราโขปะคขวาพิกุอมันเตศีเยปุเยนะพิกเวทัสสุโลกะถาตุสุเทวตาสัตนิปจิตาหุติปถาคตังทัศนายะาพิกุสังคันจะ เยปิเตภิกเวหสุงติตามมัทานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะวันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเฮสุงเสยย่าถาภิไมหังเอตาะหิเยปิเตภิกเวพระวิสันติอนาหตามัททานังอาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขันตานังเอตาปัลมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยย่าถาภิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิจิตาจิสามิภิกเวเทวกายานัง นามานิเทศิสามิภะเวเทวกายานังนามานิตังสุนารถาศทุกังมณสิกโรธาทาสิสามิติเอวัมพันเตติโกเตพิกูพระควาโตบัญจสูสูงพระคาวะอิตทะวุจะสิโลกะมนุษกัสสามิยะถาภูมิมาตัสิตาเยสิตาคิริขภัลังปะหิตตาสมาหิตาปุตตุสีหาวัสลีนาโลมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตะมณสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยบัญจสติยะตวาวเนกปิลวัทเว ตะตวมันตยิสัทธาสาวกเกศาสเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกาวเตจ่าตปัมมะกรุงสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุนหุยานังอมนุสานาทสนังอเปเกสตามัทธะกุงสหสสังอฐสตาลิงสตังเอกสหัสสนังอมนุสานมัทธะสุงอเปเกนันตมัทธะกุงทิสาสภาพูตาหุงตันจัศพังอภิญญายะวังวิคิตวานาจุคุมตโตมันตยิสัทธาสาวกเกศาสเนรเต เทวกายาพิกันตาเตวิชานาคพิกาวโยเยวุหังกิตาอิสสมิขิราหิอนุปุปโสสตัสหัสสาวะยักขาปุมมากะปิละวัธวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสำมิจิงวนางชาสสหัสสาเหตุมาวตายะกษ์ขาณนะตะวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสำมิจิงวนางสาตาคิราติสหัสสายะักษ์ขานะตะวันนี้โน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสีนโนโมทัมมนาอภิการมูภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสสะสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสีนโนโมทัมมนาอภิการมูภิกขุนางสมิติงวะนางเวสามิตตาบัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยะสสีนโนโมทัมมนาอภิการมูภิกขุนางสมิติงวะนาง กุมพิโรราชาคังอโกเวปุลัสสนิเวสนังพินโยนังสตาสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชาคังอโกโสปาครสสมิติงวนังปุริมัญชัดิสังราชาทัตตาถัสภาษาสติกันทัพนังอธิปติมหาราชายัสสิโสกุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสีนโมทัมนาอภิกามูภิกขุนังสมิติงวนังทักกินันจัดิสังราชาวิรุณฬะโหตปะสาสติกุมปันทนังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพาวโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัตสีโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงว่นังปัจฉิมัญจดิสังราชาวิรูปะโคปัสสัตินาคันังอธิปติมหาราชายสัสสีสุปุตตาปิตัสสะพาวโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัตสีโนโมทัมนาภิกามุงภิกขูนังสัมมิติงว่นังอุตระนจดิสังราชากุเวโรตตาปัสสัตตินาขันนงอธิปติมหาราชายสัสสีสุปุตตาปิตัสสะพาว อินทนามามหาปาราอิติมัตโตชิติมันโตวะนะมันโตยโสตีนโมทัมนานิการมูพิกุลนองสมิชิวนังปุริมาริสังนัตตลโธทักขินีนะวิรุณดัโกปชิมีนะวิรุปโขกุเวระอุตระทิสังจตารโธเตมหาราชาสมันตาจตุรุทิสาทัทธันลมานาอัตถังสุวเนกปิตระวัธเวเตสังมายาวิโนทาสาภูวันจันิกาสถามายากรุเตนทุเบเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทนโนกามาเสตโหจะก,กินนุขันตุนิขันตุจาปานาโรอกามัญโยจะเทวสุตโตจะมาตันิจิตตเสโนโจะขันนกูนโรราชาชนโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวติพรูสุริยะวชสาเอเตจันเนจะราชาโนขันขนภา,าสหราชุพิโมระมานาอภิการมุงพิกุลังสมิติงนัง อาคาคูนาภาษานาคาเวสาราสตาชกาับภรลสัตตาราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตารถาจักอาคูนาคายสัสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคัสมิติงวนังเยนะคาราชสหัสารติทิพาดิชาปเกวิสุทจักกุเวหายสาเตวนามัชปัปตา จิตตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตานาหราชานามาศิสุปันนาโตเขีมมะกาสีพุทโธสันนหิวาจาชัอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสารณะมังังสุปุถังชิตาวชิระหาัตเถนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเตอิติมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาปิสมาสุราทานะเวหัสสาเวปจิตติสุจิตติจ่าปะหาราโตนัมุจีสา สตัญจะพาริปุตตานังสัพเพวโรจาราราานามากาสันในอิตวาพระดิงเสนางราหุพัทธมุป,ปาขะมุงสมโยธานิปัฏทานเตวิกุนางสมิติงวะนางนาโปจะเทวาปัฏฐวีจะเตโชวายุตถาขะมุงวัตุณาวัตุณาเทวาโสโมจะยัสสัสสสหเมตตาหรือนา,ายิกาอาคูเทวายัสสสิโนาทัศเสตวะนัากยายาสเพนานัตตะวนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโต,นนตยัสสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงปิกุนางสมิติงวะนาง เวนทูจะเทวาสหะลีจะอาสมาจะทุเวยามาจะนสุปนิสาเทวาจะธ่ามาคูปุรหิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรหิตานักตานิปุรัิตวาอาคูมันทวราหกาวัสูนังวาสโบเสถโธสกปะปาคาปุรินทโธทัศเสตตาธากายาสปินานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยศสีโนโมทัมมนาอภิกรรมุภิกุนังสามิติงวานังอาถาคูสาภูเทวาชะละมะคีสิขาธิวาอริจกาจะโรชาจะ ปุมมาปมุภาน,นิพาสิโนวัรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอนิชกาสุเลยะอยุจราอาคูอาคูวาสะวะเนสินโนทัสเสเตตธะหากายาสัพเพน,นานันนนตตะวันิโนอิทิมัน,ตนะน,ตสสนโตชุติมัตุลนะวันโตุยะสิโนมุทัมนะอภิกรรมุภิกขุนังสัมมิติงวะนัง สมานามหาสมานามนุสามานุสุตตมาคิตตาปัุตสิกาคุูาคูมโนปัสุตสิกาอัฏฐาคูหาโยเทวาเยจะโลหิตวาสินโนปาราคามหาปารัหาอาหเทวาเยสัสสินโนทัสเฉตสัจทากายาสเพนานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตเยสัสสินโนมุธมนาวิการมุปิขุนังสัมพิติวะนังสุขการรุมหาอรุณาอาคูเป็นคณนสาสหะโอทาตะไคหาปามโมภาอาคูเทวาวิจักขนา สถามัตตาหาราคชามิสกาจะยัสสิโนธนยังอาคาปุชโนยุทิสาภิวัตติทัสเตสนาธากายาสเปนานตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตววนะวันโตุยัสสสิโนโมทัมมนาอภิการมูภิกขุนังสามิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัตะกาจะยัสสิโนสัพพิตะกาลามาเสตาโชตินามาจะอาสวานิมานณรัตติโนอาคูอาณาคูปะนิมิตาทัสเตสนาธากายาสเปนานตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตววนะวันโตุยัสสสิโนโมทัมมนาอภิการมูภิกขุนังสามิติงวะนัง สัตเถตเทวานิการยาสเพนอนันตวรนณิโนนามันวะเยนะอาคาจุญเยจันเยสติสาสหภาภวุทธาชาติมะเขลังโอคาตินนามนาสวังตักเขีมูคาตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุขัรมมาปรามัตโตจักปุตตาอิธิมัตโตสหัสสนังกุมารโอติโสจักโสปัคาสัมิติงวะนังสหัสสภามะโลกานังมหาพัมาพิทิตฐิอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัศเสราอิสราอาคูปเจกัวะสวัติโนเตสัญจามัชโตวะคาหะริโตปริวา พิโตเตจัสเพยิกันเตสินเตเทเวสพังเมเกมาลเสนาอภิกาวิปัสสกันหาสามันทียังเอทะคันนะหัตถะปันทะราเคนะพันธะมัทุบุสมันตาบริวาเรธามาโวมุนจิตทะโกจินังอิติตาทะมหาเสนกันนะหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจัสรังกาตะวานะเพระวังยัถาปุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตรทาโสปัจจุทาวัติสังกุตโตอาัยยังวเสตันจัสังพังอภิญญายะวะวิคตะวานะจักุมมารตโตมันตยิสัทธาสาวกีสัสเนระเต มาราเสนาพิกันตาเตวิชานาตะพิขาโวเตจะตัปปมะก,กรุงสุวาพุทธะศสาสนาวีตาราเกหิปักกามงในสังโรม,มปีอินชยุงสเพวิชิตาสังคาณาพยาตีตายสัสสสินโนโมทันติสหปูเตหิสาวกตาเตชนสุตาติบทที่สิเบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาลานังป,นปันทิตานันจจเสวนาปูชาจะปูชนียาน,นังเอตัมมังคลามุตตังปฏิรูปะ เทสะวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาอตตะสัมมาปณนิทิจเตมังคละอุตมังพาหุสัจจัญจะสิปันจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเตมังคละอุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสสะสังฆหอนากราจะกรรมันตัง อนากุลาจักรมันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานนจธรรมะจริยาจายาตะการนจะสังฆโหอนะวชานิกรมานิเอตัมมังคละมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌานาจสัญญโมอัปปมาโทจธรรมเมสุเอตัมมังคละมุตตมังคารบูจานิวาโตจสันตุถีจกตัญญูตากาเลนะธรรมะสวัณงเอตัมมังคละมุตตมัง ขันติจะโสวจัตสตาสัมมนายนันจะทัศนังกาเลนะธรรมะสากฉาเอตัมมังคลมามุตตมังตะโปจะพัมมะจาริยันจะอริยสัจจานัทสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมามุตตมังพุทธะโลกะธรรมะเหตุจิตตังยัสานากรรมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลมามุมมตตมังเอตาทสิสานิกาตวานะสัพพธะมะปาราชิตา สัพพัตะโสติิงคชันติตันเตสังมังคละมุตตมันติวุฒิยี่สิบสวุสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวะหูรังวาสเกสุวายังรัตนังปนิตังนโนสงมังอัติตาถาคาเตนะอิธรรมีผู้ใจรัตนังปนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหงตุขะยังวิราคังอมตะตังปนิตังยัตัชคาสกยัมุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมีนะสมาติกินจิอิธรรมีธรรมีรัตนังปนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหงตุ ยมพุทธาเสธโถปริวันนะยีสุจริงสมาธิมานันตะดิการญะมาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิชติทรมปิสธรมเณรตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัสดีหตุเยปุคละอัตตสตังปัสสทถาจตาริเอตานิยุขานิหติเตทกขินยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอีทรมปิสังเขรตนังปณิตังเอเตนะสเจนะสวัสดีหตุเยสุปัสยุตตามนัสสะทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสะสลำหิเตปฏิปตามตังวิคหาละถามุธานิผู้ติง คุณชามานานะอิตัมปิสังเกตุตนันปณิตังเอเตนะเอเตนะสัจเจนะสุวัติีหตุเขีนังปุรานังนาวังนัตติสัมภวังวิรัตตจิตตายาติเกภาภิสมิงเตขีนะปิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายาถายัมปฏีโปอิตัมปิสังเกตุตนันปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติีหตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวอัตตาหาเวชิตังเสยโย ยาจจย,ยังอิตร,ตราประชาอัตตะทันตสะปูสัสะนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันทปโณนะมาโรสหะพรหม,มุนาชิตังอป,ปะชิตังกรัริยราตถารูปรสัสสะชันตุโนบทที่ส4บสทสวดเกสะบุตสูตรภาสิตะมิทังเตนะปะะวตาชาณตาปสัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปารม,มะปารายะมะอิติกิริยามะอิติกิรายมาปิตะกะสัมปทานเนนะมาตักะเหตุมาะนายะขะเหนะมะอ <c oughs> าการะปะปิวิตาเกนมะมาทิฏฐินิชานขันติยามะภะพารูปะตายามาสมโนโนขารุยะธาตุมเมหะอัตนาวะชาเนยะธาอิเมธรรมอาอกุสลา อิเมธมาสาวัชชายอิเมธรมาวินยูคาระหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะสุขายะสังวันติอถาตุเมเหปัชะเหยายาติญาธาตุเมเหอัตานาวัชาเนยญาธาอิเมธรมากุสลาอิเมธรมานาวัชชาอิเมธมาวินโยประสัทธาอิเมธรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวันติอัาตุเมเหอุปัสสัมปัชชะวิหะเหยาถาติ บทที่15บทสวดอุปะเนยสูตรอุปะนิยติชีวิตะมัปปมายุงชารูปะนิตสัสสะณสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขะมาโนปุญญานิกายราธาสุขาวะหานิอุปะนิยติชีวิตะมัปปมายังชารูปะนิตสัสสะณสันติตานาเอตังพยังมรณีเปกขะมาโนโลกะมิสังปะชาหิสันติเปโกโยทะกทายณะสังยะมูวาจายะอุทะเจตาสาัสส ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหตุตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรักขติธรรมะจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขะติงขัตติธรรมะจารีสเพสังขาราอนิจจติยะหาปัญญายะปัสสติปัฏฐะ,น,น,ะนิพินทตัติทุเขเอสมโควิสังยา สเพสังขาราทุกขาติยธา,าปัญญายาปสติอัฏฐนิพินทติทุเขเเอสะมโกวิสุทธิยาสเพธมาอนัตติยธา,าปัญญายะปสติอัฏฐน,นิพินทติทุเขเเอสะมโกวิสุทธิยาบทที่1ิบบทสวดอปันนกชาดกอกปันนกัฐาน,นะเมเกทุติยังอาหุตักิกาเอตัธัญายะเมธาวีตังคันเหยยะ ปัญนนกังพระหงเวสารนังยันติปปปฏานิวาน,านิจะอารามรุกขเจตยานิมนุษสามพายตาตจิตาเนตังโขงสารนังเขมังเนตังสารณะมุตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกะปมุจติโยจะพุทันพุทันจะธรรมันจะสังคันจะสารนังขโตจตาริอรดิยะสัจจานิสัมปมัญญายะปัสสติ ทุขังทุกขะสมะปุกป,ป,ปาทางทุกขะจะอติกมังอดิยันจะอตถัทงทิกลงทุกขูปัสะมคา,ามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณะมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขะปะบุจติบทที่17บทสวดพระเทกรัตตาคาถาตีตังนานะวาครับเมยะนาปะติกังมเขนาคตางัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่าทจิตัมปะหินันตังอปา,าตัญจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตตะตตะ,ตะ,ตะวิปัสติอสังหิรังอสังกุป,ปังตังวิธามะลุพดูหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเนือให้ปูโปรงเธอ ชวะกิจมาตาปังโกชัญญามานังสุเวพึงทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆานันเตนะมหาเสนีนะมัจจุนาพบว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเววัตเทกะโตติตันสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกครขันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีนารีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิ บทที่สิบแปดบทสวดปินหัปัจเวคคณะปาระชาราธรรมมุมิหิชระนังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมมุมิหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณธรรมมุมิหิมานนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปีเยหิมนาปีหินานาพาวะวินาาะวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัส กมสกูมหิกามทายาโทกรมโยนิกรมะพันทุกรมะปฏิสนโนกรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังกฤษามีกัลยาณังวาปะปังวาตัสสทายาโตภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นแบบเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินฐานปัจเจเวกิจพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเบทสวดเทวตาอุโยชนักขัาทุกขปัตตาจันิทุกขาพิยาปัตตาจันิพยาโสกปัตตาจันิโสกาผลตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังลัทานตุสัทายาสีลงละขันตุสัพพทาภาภาวนาพิรตาโหลตุขันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธาพระลัปัตตาปเจกานันจะยังพลังอันตานันจะเตชชนะละขังพนามิสัพพโส บทที่ยบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหั่นธรรมยังปฏิทานคาถาโยมทาทะมันเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคาเดปโพธที่คาเดตตหิงตตหิงตาธรรมทานีนาพระวัตุปูชิตาโสถิงกระโนเตทาวิหารมันทะเลเถราจะมัชานาวกาจะพิกโบสารามิกาฐานะาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิข้ามาจะอิสราสัม ปานะภูตาสุกิตาพวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสตชาตาอัตโวปปาติกาอินญาณิกังธรรมวนาปฏิจปตปฏิจเตสัพเพปิทุคัสสะกรุณตุสังขะยังถาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัราจะปุคลาสังโฆของตุสมาโควะอะะัตายะจะอิตายะจะอัมเหระคตุสัมสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตจิงสัมปา เนยามะธรรมเมอริยะปะเวทิเตบทที่2ีสิบเ็ทสวดสภพพะปฏิทานคัถาหันธรมยังปฏิทานคทายโยพนามเซปุญญสิทาธานิกะตสะยานันญานิกตานิเมเตสัญจาภาคิโนหุตุสัตตานันตาสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐา มจาปะยะทิฏฐาวาอนเนยมัชฉัตตะเวริโนสตตาติทันติโลกัสิมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาเตภุมมาจัตุโยนิกาปัปญเจกะจาตุโอการาสังสารันตาภาวะภเวยาตังเยปฏิทานมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปะชานันติเทวาเตสังเนนิเวทยุง มายาทินานนะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสาเปสาตาสาทาหนตุอเวราสุขะชีวิโนเขมะปะทันจปะปะปนตุเตสาสาสิทธะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบันนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รราผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวกรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพ ทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดยย่อมไม่ทราบกันให้สมบุ์ของพระเจ้าขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ขพระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความบังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดสาธุ ด้วยคุณภาพแห่งสาาจาัจจะอธิษฐานคุณภาพแห่งความเพยียรและนสิสงแห่งการบูชาพระรัตนาฏยไต้ด้วยการสาธยายบทสบมบูรณ์ประสูตรพระปฏิทิและพระธรรมเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทวเทพเทวดาและหลายผลมูทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่อนมูทนาแล้วบทอันเหนืยพรใ,นในห้แก่ข้าพเจ้าและผลู้มงคลพระกิ่งภัยรีพินาศโดยมูลและที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดกระบอกนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้ จงเปี่ยมเ้วยออนุภาพแห่งพระปฏิและคำมงคลในพระคนาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุการเธอ